เดี๋ยวพูดถึงความรู้สึกวันนี้หน่อยครับแมตช์แรกกับ3แต้มวันนี้ที่เราได้ครับ
ก็ ดีใจครับ ทุกอย่างทำตามได้ตามเป้าหมายที่วางไว้นะครับ3แต้มในบ้านเกมแรกด้วย เราก็ตั้งเป้าไว้ว่าวันนี้เราต้องเก็บ3แต้มไม่ได้เพราะมันเกมแรกในบ้านสำคัญมากครับ
เดี๋ยวพูดถึงก่อนหน้านี้ทีมเราหน่อยครับพักไป1อาทิตย์เป็นไงบ้างครับทีมเราพร้อมแค่ไหนก่อนที่
ก็ถือว่าดีครับเพราะว่านักเตะที่เจ็บก็กลับมาร่วมซ้อมได้ทั้งหมดก็ถือว่าทีมเราก็ถือว่าเตรียมความพร้อมในแมตช์นี้ มากๆครับพร้อมที่จะเล่นในวันนี้เพราะว่าเราตั้งใจที่เก็บ3แต้มแมตช์แรกในบ้านอยู่แล้วครับผม
พูดถึงอีกเกมครับที่เราจะได้เล่นในบ้าน2นัดติดต่อกันกับจันทบุรีมอง
ครับเกมหน้าก็เหมือนเดิมครับเราก็ตั้งเป้าเก็บ3แต้มนะครับเพราะว่าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนอยู่แล้วเราจะเลื่อนไปในเล่นในระดับ T2 ครับแล้วก็ต้องขอบคุณแฟนบอลนะครับที่ผมพูดไว้หลายๆEP ว่าขอจำนวน 1,000 คนดูนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณแฟนบอลพัทยาทั้งหมดนะครับที่เข้ามาเชียร์เกินกว่า 1,000 คนนะครับแมตช์หน้าก็อย่าให้น้อยกว่าแมตช์นี้นะครับอย่างไรก็เรียนเชิญแฟนบอลทุกคนด้วยครับ
ความมั่นใจเพิ่มมากน้อยมากแค่ไหนครับกับการที่เราจะต่อยอดไป Thaileague2ครับ
แล้วก็สร้างความมั่นใจให้น้องๆในทีมสตาฟโค้ชรวมถึงผมด้วยว่าที่เราได้3แต้มเราก็มั่นใจที่จะทำในแมตช์ต่อไปให้มันดีขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้วครับ